โปรแรง สามจุดสาม ดิวสุดปัง เม็ดมะม่วงหิมพานต์สูตรโบราณเผาติดเปลือก หอมหวานด้วยรสธรรมชาติ กรอบมันทานเพลินเกินห้ามใจ ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาท ขนาด สามร้อย กรัม พิเศษตอนนี้ สามห่อเพียง ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท แถมส่งฟรีไปเลย
อ่ะแล้วก็วันนี้เนี่ยนะคะที่เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งผู้ฟังคะก็เห็นจะเป็นความเคลื่อนไหวนะคะนี่วันนี้เป็นพาดหัวกันอยู่สำหรับในไทยโพสต์ที่บอกว่าไม่พึ่งกวนธรรมนัสเนี่ยเสียงรัฐบาลหนุนตู่เกินครึ่งก็เป็นข่าวกันออกมาแล้วค่ะนะคะเป็นข่าวกันออกมาหลังจากที่ทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยออกมาสัมภาษณ์บอกว่าสองร้อยหกสิบเสียงที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เนี่ยคงฝันไป ปรากฏว่าเมื่อวานคุณวิเชียรชวลิตค่ะสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการพูดถึงประเด็นนี้ว่าไม่รู้เจตนาของร้อยเอกธรรมนัสแต่ว่าในการที่จะนับคะแนนหรือว่าเสียงเสียงของรัฐบาลเนี่ยไม่นับพรรคเศรษฐกิจไทยก็มากกว่าเสียงของพรรคฝ่ายค้านอยู่เนี่ยประมาณใกล้ๆสามสิบเสียงคือถ้าว่านับของพรรคเศรษฐกิจไทยเนี่ยไปรวมกันกับฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ยังมากกว่าฝ่ายค้านอยู่ประมาณสามสิบเสียงเพราะฉะนั้นอยากอธิบายตัวเลขที่พูดกันว่าเป็นแบบนี้เนี่ยส่วนจะเป็นการพูดต่อรองอะไรหรือเปล่าตอบไม่ได้ก็ต้องไปถามเขาเพราะว่าไม่ใช่คนคิดเกม ในขณะที่ทางคุณสายันยุติธรรมค่ะสสนครศรีธรรมราชพรรคพลังประชารัฐเองก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าไม่ขอวิจารณ์ ไม่ขอวิจารณ์นะคะเกี่ยวกับตัวเลขเพราะว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของร้อยเอกธรรมนัสแต่ก็มั่นใจนะนะคะว่าเสียงของสสที่จะสนับสนุนรัฐบาลแล้วก็นายกนั้นจะมีเกินครึ่งของจำนวนสสคือสองร้อยสามสิบแปดเสียงแน่ ส่วนที่นี้มันจะถึงสองร้อยหกสิบเสียงหรือเปล่าอันนี้ก็คงไม่ไปคาดการณ์เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของสภาและในทางการเมืองเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นก็คิดว่าเมื่อเปิดสมัยประชุมสภาในเดือนพฤษภาคมนี้ก็คงมีการหยิบยกเรื่องร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกบรรจุเข้าในวาระเพื่อพิจารณาก่อนเนื่องจากว่าเป็นเรื่องสำคัญที่มีกรอบเวลาดำเนินการเพื่อให้มีผลบังคับใช้ได้ทันในเดือนตุลาคมและจากนั้นก็คงเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งทางคุณสายันยุติธรรมนี่ก็บอกว่าผมเชื่อว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยรัฐบาลจะผ่านไปได้ด้วยเสียงเกินครึ่งและพลเอกประยุทธ์จะบริหารราชการต่อไปไม่เห็นว่ามีเรื่องอะไรจะต้องกังวลและก็เชื่อว่านายกเนี่ยก็ไม่กังวลด้วยหรือว่ามองว่ามันเป็นอุปสรรคเพราะเป็นแค่เพียงความเห็นทางการเมืองเท่านั้น ในขณะที่นะคะทางด้านตัวของคุณกรณิตงามสุคนรัตนาค่ะสสกทมเขตคลองเตยวัฒนาของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยให้ความเห็นหลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัสนะคะ ได้ลงพื้นที่ไปทำกิจกรรมแล้วค่ะนะคะไปทำกิจกรรมกันที่ชุมชนคลองเตยเมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่าปฏิบัติภารกิจนะคะเพื่อคนคลองเตยมาเกือบสามปีที่ผ่านมาไม่เคยทอดทิ้งชาวคลองเตยทำงานช่วยเหลือพี่น้องชาวคลองเตยมาโดยตลอดจนเป็นที่ประจักษ์ ซึ่งเนี่ยนะคะ เรื่องนี้นะทางคุณกรณิตนี่ก็บอกเลยบอกว่ามันเป็นการนำเรื่องทุกข์ร้อนของชาวคลองเตยเนี่ยเข้าหารือในรัฐสภาเพื่อสะท้อนปัญหาแล้วก็นำไปสู่การแก้ไขแล้วก็ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวคลองเตยแบบถึงลูกถึงคนทั้งการออกหน่วยตรวจคัดกรองโควิดมอบถุงยางชีพแจกข้าวกล่องฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดฉีดพ่นหมอกควันอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะคะก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่ได้เป็นไปตามที่ทางร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยพูดเลยเธอก็ออกมานะคะว่าเธอเนี่ยลงไปดูแลนะคะแก้ไขปัญหาของชาวคลองเตยแล้วก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ทางตัวของร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยได้ระบุเอาไว้แล้วค่ะ